โอเค แล้วเรามาดูวิธีการนำ PowerPoint ใส่ในเว็บไซต์3มิติห้องเรียน3มิติ Metaverse Spatial นะครับ เนยได้บทไหนครับ
บทที่เก้าค่ะ
เราเข้าไปดูใน Facebook เราได้บทไหนไป Copy ชื่อมา เอาแต่ชื่อมันนะครับ การเขียนรายงานการวิจัยพอโอเค Copy แล้วเปิดแท็บใหม่เลยครับ ช่องค้น Google วางเลยครับ เอาแต่ชื่อนะครับแล้วเว้นวรรคหนึ่งเคาะ PPT ชื่อนามสกุล PowerPoint อะนะ PPT ไม่ใช่ปตทนะ PPT โอเค Enter เราก็ไปหา PowerPoint สวยๆมา ดูอันไหนลองดูลองเลือกดู ที่เป็น นี่โหลดไปแล้วปุ๊บคลิกตรง Finder ครับ Finder ลอง double click ดูที่สวยไหม double click ดู มาแล้วอยู่นี่ โอเคครับก็จะมีหลายหน้าแบบนี้ นะครับโอเค อันนี้ PPT แท้เลยถ้าเกิด ครูอยากได้เป็น PDF ครับ Save as เป็น PDF ใครได้ของ PPT มานะครับ ให้ Save as เป็น PDF ตรงนี้ File Export to PDF ตรง Keynote นะครับ File Export to PDF ปึ๊บอันนี้เราจะเซฟเป็น PDF นะ Next ไป นี่เปลี่ยนชื่อหน่อยเดี๋ยวจำไม่ได้ เป็นบทที่ก็ได้ บทที่9นะบางคนก็จะได้เป็นไฟล์ PDF เลยนะครับ เราจะเอาเข้าเหมือนตอนเอารถยนต์เข้าโอเคที่ดาวน์โหลดได้เลยนะ ปึ๊บ โอเคเรากลับไปที่ Spatial ครับ กลับไปที่ Spatial เรา
อุ๊ย
อุ้ย
ค่ะ
อุ้ยกูขา
ออกไปแล้ว
ให้ไปเปิดก็ไปปิดทำไม โอเคเข้าไปที่ Spatial นี่ครับ คลิกผิดครับลบทิ้งไปแล้วเอาเข้าเลย โอเคเข้ามาเหมือนเดิมเดี๋ยวไม่ต้องขี้เอใจเย็นใจเย็นไปรุ่นใช่ของเธอไหมดู user ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วิธีดูงานเก่านะครับตะกี้เผลอลบทิ้งไปนะครับวิธีดูงานเก่าไปที่3จุดด้านขวาด้านซ้ายครับ your space your โอเค เนี่ยจะมีห้องเราอยู่ห้องหนึ่งคลิกเข้าไปครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคนี่โหลด space อยู่ ตอนนี้ตะกี้เราไปค้น PowerPoint เลยไหมครับ บางคนได้เป็น PowerPoint แล้วเราก็เซฟเป็น PDF แล้ว บางคนได้ PDF เลย ดูขั้นตอนถัดไปเอาเข้าเหมือนรถยนต์นะครับ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่ง วิธีเอาเข้าคลิกตรงไหนครับเนย
นะคะ
บวกครับบวก add content แล้วก็ไปอัปโหลดครับ อัปโหลดทำตามเลยครับ อัปโหลดแล้วไปเลือก select from your device เราไปเลือกไฟล์ไฟล์เราชื่ออะไรครับ บทที่ 9 การเขียนรายงานการวิจัย โอเค Open เดี๋ยวไฟล์เราจะขึ้นมา processing อยู่ดูเมาส์เลื่อนข้างล่างครับกำลังประมวลผลอยู่ อัปโหลดแล้วหนึ่งไฟล์ โอเคได้แล้ว แล้วก็ไปจัดใส่จอใหญ่ เลื่อนไปครับ ขยายใหญ่เท่ากับจอนั่นเลย ไปหาตำแหน่งลง ขยายใหญ่ นะดันเข้าไป ดันเข้าไปให้ติดผนัง นะ แล้วขยายใหญ่ให้เต็มจอว่าคนไปนั่งดูแล้วจะได้เห็นชัดๆนะครับ
ขยายยังไง
ขยายคลิกที่ Object หนึ่งครั้งนะครับ Scale ขยายใหญ่ โอเค เดี๋ยวค่อยจัด ทีนี้เนยลองเลื่อนหน้าที่สองหน้าที่สามเลื่อนได้ไหม เห็นไหมลูกศรเดี๋ยว ดันไปก่อน มีลูกศรอยู่คลิกที่ลูกศรครับ มันจะเลื่อนไปหน้าสองหน้าสามเห็นไหมโอเคนี่เรายังไม่ล็อก จะต้องเป็น PowerPoint ที่เลื่อนหน้าได้นะ เลื่อนหน้าได้ เวลาเธอ present ให้เพื่อนฟัง นะ เดี๋ยวลองจัดดูลองจัดดู อันนี้คือวิธีการเอา ไฟล์ PowerPoint ประจำบทนะครับ ประจำบทมาใส่ ลองจัดดูเลย เล็กไปเอาใหญ่เท่าจอยนเลย ใหญ่เท่าจอข้างหลังนั่นแหละ แล้วก็ล็อกไว้ให้เรียบร้อย นะ เดี๋ยวเราก็ศึกษาเนื้อหา PowerPoint ประจำบทของเรานะครับ เตรียม present มาใส่ก่อนไม่เป็นไร
ออกมาก็ได้
ดูระนาบดีๆแกนนี้แกน y แกน z
จัดเยอะมาก เออ ไปใส่ล่ะ
ได้ไหมโอเค
ทำยาก
จอเอาขึ้นไปอีกมันจะโดนบังเวลาคนขึ้นไปนั่งนะ เอาข้อมูลลอยขึ้นไปอีกมันติดพื้นเกินไปโอเค ดีไซน์เป็นหาที่วางนะครับหาที่วาง PowerPoint สวยๆหา PowerPoint สวยๆนะ โอเคเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวก็เนยเดี๋ยวก็จัดตกแต่งเนาะ หาล็อกอะไรให้เรียบร้อย